กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ จะพาไปดูเรื่องราวในชีวิตจริงที่เหมือนกับในภาพยนตร์ค่ะ เมื่อสายลับของสหรัฐได้บุกเข้าไปแทรกซึมในประเทศจีน และถูกลอบสังหารจำนวนมาก ติดตามจากคุณกิติดิษฐ์ค่ะ
คือหน่วยข่าวกรอง ซี ไอ เอ ก็เหมือนกับประเทศอื่นๆนะครับก็มีการส่งสายลับเข้าไปแทรกซึมในหลายประเทศหนึ่งในนั้นก็คือประเทศจีนแต่ล่าสุดนี้มีรายงานข่าวว่าช่วง ห้าถึงเจ็ด ปีที่แล้วนะครับมีสายลับของสหรัฐในจีนถูกสังหารหรือไม่ก็ถูกเอาไปจองจำในคุกเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ คนครับ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์รายงานนะครับว่ารัฐบาลจีนได้ทำลายปฏิบัติการจารกรรมของสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือว่า ซี ไอ เอ ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับโดยสังหารหรือจำคุกแหล่งข่าวไปราวๆ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ คนและนับเป็นการทำลายอย่างเป็นระบบต่อเครือข่ายข่าวกรองที่ ซี ไอ เอ ใช้เวลาหลายปีในการสร้างขึ้น เจ้าหน้าที่สหรัฐทั้งในอดีตและปัจจุบันจำนวน สิบ คนที่ให้ข้อมูลนี้ระบุนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบหลายทศวรรษส่งผลให้ ซี ไอ เอ รวมทั้ง เอฟ บี ไอ ต้องรีบสกัดกั้นความเสียหายขณะเดียวกันครับก็มีความเห็นที่ขัดแย้งกันว่าสายลับเหล่านี้จีนรู้ได้ยังไงโดยฝ่ายหนึ่งเชื่อครับว่ามีสายลับจีนแฝงตัวอยู่ใน ซี ไอ เอ ขณะที่บางคนเนี่ยก็เชื่อว่าจีนสามารถเจาะระบบลับของ ซี ไอ เอ ที่ใช้ในการสื่อสารกับแหล่งข่าวในต่างประเทศได้ นิวยอร์กไทมส์ระบุนะครับว่าสัญญาณแรกเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับซึ่งขณะนั้น ซี ไอ เอ ได้แหล่งข่าวระดับวงในของรัฐบาลจีนที่รู้สึกหมดหวังกับปัญหาคอร์รัปชันแต่พอถึงปลายปีครับข้อมูลข่าวสารเริ่มหดหายและพอถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็พบว่าสายลับและแหล่งข่าวเริ่มหายตัวไปและเมื่อพบว่าแหล่งข่าวถูกสังหารมากขึ้น เอฟ บี ไอ กับ ซี ไอ เอ ก็เลยเริ่มสอบสวนโดยใช้รหัส Honey Badger โดยตรวจสอบประวัติลูกจ้างแทบทุกคนที่ทำงานในสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศจีน และแม้จะมีผู้ต้องสงสัยเป็นอดีต ซี ไอ เอ ชาวอเมริกันเชื้อสายจีนที่เคยทำงานในแผนกควบคุมการตรวจสอบการปฏิบัติการในจีนนะครับและก็ได้ลาออกไปไม่นานก่อนการสูญเสียแหล่งข่าวแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอจะจับกุมได้และเขาก็ยังคงพำนักอยู่ในประเทศหนึ่งในเอเชียครับ